เราอยู่ด้วยกัน เราอาจ จะมีอะไร ผิดใจพูดถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง หลังจากเรากลับมาจากนี้แล้วเราก็ขออโหสิกรรมด้วยนะคะ ครอบครัวยิ่งใหญ่ คือชาติไทยของเรา ทั้งสองล้นเกล้า คือบิดรมารดา เราประชากรเหมือนพี่น้องคลานตามกันมา เป็นของแน่ว่า ย่อมมีผิดพ้องมองใจ คิดไปเหมือนเช่นลิ้นกับฟัน นั้นนา ถึงคราวพลาดท่า จังหวะพา ผิดไป เมื่อฟันกัดลิ้น ยังเกิดมีเลือดรินรำไร อย่าไปใส่ใจ ไม่นานหายพลัน ดังเพื่อนไทย ที่เคยมองใจกันมา โปรดลืมเถิดนา คิดว่าผ่านไปเหมือนฝัน รักกันดีกว่า หันหน้าสามัคคีกัน ร่วมสมานฉันท์ ป้องกันแคว้นไทย น้องพี่วิวาทคอยแต่บาดหมางกัน เหมือนดังมีดบันใจพ่อแม่แค่ไหน อีกเป็นช่องทางคนนอกซ้ำยำยีดวงใจ คุณเครื่องเรื่องใด อย่าไป คิดจำ ดังเพื่อนไทย ที่เคยมองใจกันมา โปรดลืมเถิดนา คิดว่าผ่านไปเหมือนฝัน รักกันดีกว่า หันหน้าสามัคคีกัน ร่วมสมานฉันท์ ป้องกันแคว้นไทย